ครับและนี่ก็คือการเชื่อมต่อระบบ Y-Connect นะครับ โดยขั้นตอนแรกก็คือบิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง On แล้วก็เข้าสู่แอปพลิเคชันของ Y-Connect นะครับ รอสักครู่นะครับ ที่หน้าจอกับ Y-Connect นะครับ จะทำการเชื่อมต่อกันโดย จะขึ้น การแจ้งเตือนว่าเชื่อมต่อแล้ว โดยสังเกตที่หน้าจอเรือนไมล์จะมีสัญลักษณ์แอป และ ปริมาณแบตเตอรี่ของอุปกรณ์ที่เราเชื่อมต่ออยู่โชว์ขึ้นมา อันนี้เป็นหน้าจอแรกนะครับ ก็จะ แสดง รุ่นรถนะครับที่เราใช้อยู่ แล้วก็ส่วนมุม ด้านล่างซ้าย ก็จะแสดงถึง คุณภาพของน้ำมันเครื่องที่ใช้งานอยู่ณปัจจุบัน โดยจะแสดงเป็นสีทั้งหมด สาม สีด้วยกัน ก็คือสีเขียว น้ำมันเครื่องอยู่ในสภาพดี สีส้ม น้ำมันเครื่องอยู่ในสภาพที่ต้องคอยตรวจสอบ และสีแดงคือน้ำมันเครื่องที่ควรต้องเปลี่ยนถ่าย ส่วนทางด้านขวานั้นจะเป็นการแสดงของความเสื่อมแบตเตอรี่ สถานะสีเขียวก็คือแบตเตอรี่อยู่ใน สภาพดี สีส้มแบตเตอรี่อยู่ในสภาพที่ ควรตรวจสอบ และสีแดงก็คือแบตเตอรี่ควรเปลี่ยนใหม่ ส่วนเมนูต่อไปก็คือเมนูของน้ำมันเชื้อเพลิง โดยหน้านี้จะบันทึกการใช้งานของน้ำมันเชื้อเพลิง โดยสามารถดูได้ย้อนหลังในรูปแบบของเดือนและแบบปี นอกจากนี้ ในโหมดย่อยยังแสดงค่าอัตราเฉลี่ยประหยัดน้ำมัน กิโลเมตรต่อลิตร ระยะทาง หรือ ปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงที่ใช้ไปในแต่ละรอบเดือนหรือรอบปี เมนูที่สามนี้เป็นเมนูในเรื่องของการแสดง ตำแหน่งจุดที่จอดรถล่าสุด อันนี้เป็นการอำนวยความสะดวกเมื่อเรา ไปจอดรถแล้วเราจำที่จอดรถไม่ได้ เราก็เปิดเมนูนี้ขึ้นมาเพื่อหาตำแหน่งที่จอดรถล่าสุด ส่วนเมนูที่สี่นี้เป็นในโหมดของ Ranking ก็คือเป็นการเพิ่มเพิ่มความสนุกให้กับผู้ขับขี่ โดย มีการแข่งขันสองรูปแบบก็คือในเรื่องของระยะทางกับ Eco Point ก็คือความประหยัดน้ำมัน สำหรับคนที่ใช้ระบบ Y-Connect ตัวนี้สามารถ เลือกได้ว่าจะแข่งขันในรูปแบบของประเทศไทยหรือทั่วโลก และยังเลือกได้ว่าจะแข่งขันในโหมดของรุ่นที่ใช้ หรือ รุ่นรถที่ใช้ทั้งหมดที่มีระบบ Y-Connect เมนูต่อไปนะครับเป็นเมนูการตั้งค่า ก็จะแสดงถึงข้อมูลผู้ใช้ โดยเราสามารถกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราลงไปในแอปพลิเคชันนี้ได้ ต่อไปเป็นในเรื่องของคำแนะนำในการบำรุงรักษา ตัวนี้เราสามารถเลือกเปิดหรือปิดก็ได้ โดยคำแนะนำนี้จะเป็นการแจ้งเตือนในเรื่องของการถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือการเปลี่ยนแบตเตอรี่นั่นเอง และนอกจากนี้เรายังสามารถตั้งค่าในเมนูถัดไปก็คือการตั้งค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง โดยเราสามารถเลือกได้เองว่าเราจะตั้งค่าให้เมนูนี้แจ้งเตือนให้เราถ่ายน้ำมันเครื่อง โดยสามารถเลือกได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน จนถึง สี่พัน กิโลเมตร หรือในกรณีที่รถจะจอดมากกว่าใช้งานทั่วไป เราก็สามารถตั้งเวลาในการแจ้งเตือนได้ตั้งแต่ สามสิบ วันสูงสุดจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน เมนูต่อไปก็เป็นการตั้งค่าแจ้งเตือนบนมิเตอร์ ตัวนี้ ตัวนี้จะสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้ระบบแจ้งเตือนไปยังหน้าจอเรือนไมล์เนี่ยแจ้งเตือนได้ทั้งในรูปแบบของมีสายโทรเข้ามาหรือมีข้อความเข้ามา โดยสามารถเลือกได้ว่าจะให้แจ้งเตือนจากแอปไหนที่เราติดตั้งเข้าไปอย่างเช่นแอป ไลน์ Facebook อีเมล ต่างๆ เราสามารถเลือกได้ว่าจะใช้โหมดไหนเข้าไปนะครับ อีเมลสำหรับการแจ้งเตือนอาการผิดปกติ ตัวนี้เราสามารถกรอกอีเมลเข้าไปนะครับ ในกรณีที่รถมีปัญหา จะส่งข้อความอีเมลไปยังเจ้าของอีเมลนี้เพื่อให้รับทราบถึงความผิดปกติของรถ และนำรถเข้าไปตรวจสอบที่ศูนย์บริการ หน่วยการตั้งค่า นอกจากนี้ในการตั้งค่าแสดงผลการทำงาน ยังสามารถตั้งค่าได้ว่าจะเลือกเป็นแบบกิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งนิยมใช้ในประเทศไทย หรือจะเป็นการตั้งค่าแบบไมล์ต่อแกลลอนก็ได้ ซึ่งนิยมในอเมริกา การตั้งค่าภาษาอันนี้เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งที่ประเทศไทยได้มีการใส่ภาษาไทยเข้าไปด้วย ทำให้คนไทยเนี่ยได้ใช้งานได้อย่างง่ายดาย การจับคู่อุปกรณ์ ตัวนี้ในกรณีที่เรามีรถสองคันที่มีระบบ Y-Connect เราสามารถเปลี่ยนสลับไปใช้คันที่สองได้โดยการปลดล็อกจากคันแรกก่อนแล้วไปเชื่อมต่อคันที่สองได้อย่างง่ายดายอื่นๆ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของคำถามคำตอบนะครับ เราสามารถส่งข้อความไปยัง call center หรือแนะนำวิธีการใช้งานต่างๆเนี่ย เราก็สามารถเข้าไปดูได้ เพื่อที่จะใช้งานแอปพลิเคชันได้อย่างเต็มที่มีประสิทธิภาพครับ และนี่ก็คือหน้าตาของแอปพลิเคชันนะครับ แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือหน้าตาของแดชบอร์ดตัวนี้ ที่ สามารถแสดงข้อมูลการทำงานของระบบเครื่องยนต์แบบเรียลไทม์ซึ่งถ้าเกิดเรามีโทรศัพท์และนำมาติดตั้งที่บริเวณหน้ารถ มันจะสามารถแสดงการทำงานของเครื่องยนต์อย่างเช่น มุมบนด้านซ้ายนั้นจะเป็นตำแหน่ง ลิ้นปีกผีเสื้อทุกครั้งที่เราเปิดคันเร่ง กราฟก็จะแสดงขึ้นมาให้เห็นว่าตอนนี้ตำแหน่งของลิ้นปีกผีเสื้อนั้นถูกเปิดไปมากน้อยแค่ไหน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นในเรื่องของกราฟ ค่าความประหยัดน้ำมัน ขณะที่เราขับขี่รถ ส่วนที่เป็นตัวเลขนั้นก็จะเป็นเข็ม แสดงถึงรอบเครื่องยนต์ และตรงกลางนั้นก็คือค่าแรง G ที่เรากำลังขี่อยู่ ซึ่งถ้าเกิดเราออกตัวแรงๆ ค่าแรง G ตัวนี้ก็จะเด้งขึ้นมา อีกหน้าตาหนึ่งแดชบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น กราฟแสดงรอบเครื่องยนต์ มุมล่างด้านซ้ายก็จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิภายนอกตัวรถ ส่วนมุมล่างด้านขวาก็จะเป็นอุณหภูมิของหม้อน้ำ ซึ่งผู้ขับขี่สามารถ รับรู้ การทำงานของเครื่องยนต์ได้แบบ เรียลไทม์นี้นะครับ และนี่ก็เป็นหน้าตาของแอปพลิเคชัน Y-Connect ที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้ขับขี่ได้รู้สึกสนุกเพลิดเพลิน และสามารถใช้ประโยชน์ ได้อย่างเต็มที่ครับ